พาดหัวข่าววันนี้ตรวจหวยฮานอยฮานอยประจำงวดวันที่23เมษายน2563กับสวัสดีครับสวัสดีผมบ๊อบบี้ชาแนลวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ชาแนลด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ชาแนลสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชชยกับหวยงวดนี้นะครับผลหวยฮาหนอย VAP ประจํางวดวันที่23เมษายน2563เลขที่ออก44915 44915เลข4ตัวที่ออก4915 4915เลข3ตัวที่ออก915 915เลข2ตัวบนที่ออก15 15 เลข2ตัวล่างที่ออก68 68ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับผลหวยฮาหนอยธรรมดาวันที่23เมษาย,ยน2563เลขที่ออก16843 16843เลข4ตัวที่ออก6843 6843เลข3ตัวที่ออก843 843เลข2ตัวบนที่ออก 43 43เลข2ตัวล่างที่ออก75 75, 75. ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับผลหวยฮาหนอยพิเศษประจำงวดวันที่23เมษายน2563เลขที่ออก23074 23074เลข4ตัวที่ออก3074 3074เลข3ตัวที่ออก074 074เลข2ตัวบนที่ออก74 74เลข2ตัวล่างที่ออก13 13ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับผลหวยฮาหนอยย้อนหลังประจํางวดวันที่22เมษายน2563เลข4ตัว0239เลข3ตัว239เลข2ตัวบน39เลข2ตัวล่าง67วันที่21เมษายน2563เลข4ตัว1960เลข3ตัว960 เลข2ตัวบน60เลข2ตัวล่าง24วันที่20เมษายน2563เลข4ตัว6252เลข3ตัว252เลข2ตัวบน52เลข2ตัวล่าง85วันที่19เมษายน2563เลข4ตัว4731เลข3ตัว731เลข2ตัวบน31เลข2ตัวล่าง21ครับ